สวัสดีครับ ผมแมนคนเดินป่าครับผม มื้อนี้พ้อกันยามแลงครับ หลังจากเลิกงาน 4 โมงครึ่ง ได้เวลาลงมาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับลูกสาวแม่ยาย แล้วก็คุณแม่เนาะจ้า เพิ่นก็ชวนลูกสาวแม่ยายลงมาพัฒนาเถียงเก่า สิย้ายขึ้นมาอยู่พี้ก่อน เพราะว่าได้ยินข่าวแว่วๆ มาว่า เพิ่นให้เคลียร์สถานที่ต้นไม้อยู่ฮิมห้วย หลวงเพิ่นสิมาเบิกทางแล้ว กะลูกสาวแม่ยายกับคุณแม่นก็เลยชวนกันมาพัฒนาเถียงนี่ เฮาก็สิขึ้นมาอยู่เถียงนี่ก่อน ไปจ้า ลูกสาวแม่ยายสิพามาเบิ่งรอบๆ เถียงก่อนเนาะจ้า นี่ก็สิเป็นต้นกระถิน พ่อเพิ่นก็ให้เอาออกอยู่ เพราะว่าเพิ่นว่ามันรกก็ตัดออกเลย เพราะว่าให้มันแปน แต่ว่าลูกสาวแม่ยายบอกว่ายังบ่เอาออก เพราะว่าลูกสาวแม่ยายสิขนของแต่เถียงเก่าเนาะจ้ะ ขึ้นมาอยู่แต่พี้ก่อน เดี๋ยวมันสิมีทัน ย้านเพิ่นมาเร็วกว่านี้อะนะจ๊ะ ก็เลยเอาไว้ทำทีหลัง พวกต้นไม้รอบๆ เถียง ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็มีต้นมะขาม ต้นมะมี่ แล้วก็มีข่า หัวเฮาก็
โอ้ แสดงว่าเจ้าเป็นคนมีข่า
ค่ะ หัวเฮาก็สิผุพังแล้ว แต่พ่อเพิ่นก็บอกว่า เฮ้อ เอาไปดังไฟก็ได้ แต่ว่าลูกสาวแม่ยายกับคุณแม่น ฟืนยังหลายอยู่ ก็เอาออมไว้ก่อนเนาะจ้ะ ผู้ข่าก็ล่ามออกมา
มีรูหนูด้วยเด้
มีจ้ะ มี
รูปูบ่
มีกกไม้
อันนี้ต้นหยังนี่
อ๋อ อันนี้กกมะปราง
ต้นมะปราง
จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นมะม่วงแก้ว กำลังเป็นหมากเป็นดอกเนาะจ้ะ กะเถียงนี้ก็สิฮกๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่า
บ่หน่อยละค่อยว่า
<laughs>
มากๆ เลยล่ะ
เพราะว่าคุณแมนกับลูกสาวแม่ยายมาก็จะมีแต่เลยลงไปอยู่ฮิมห้วยเลย ไม่ได้อยู่ตรงนี้ เราก็จะชวนกันนะมาพัฒนาทีนี้ เพราะว่าจะย้ายขึ้นมาอยู่นี่ก็น่าจะปลายปีได้มั้ง หรือว่าจนกว่าเพิ่นจะทำถนนเสร็จ ทำคลองเสร็จ ถึงจะได้ไปทำเถียงใหม่ ย้ายลงไปทำอยู่นู่น ตอนนี้ก็อยู่นี่ไปก่อน อันนี้ก็สิเป็นมะเม่าป่า
เหรอ
น้อยๆ น่ะนะ ที่ฉันพาเธอไปเลาะห้วยแล้วฉันกินน่ะนะ ส้มๆ นะ
อ๋อ
มันกกเหยอะเร็วแท้ ตอนนั้นที่เฮามาอยู่ยังมีเหยอะขนาดนี้เลย เบิ่งสภาพเถียงเฮากะสิเป็นแบบคือผีสิงเนาะจ้ะ
อันนี้เอาข้าวมาสีบ่
โอ้ เพิ่นเอาข้าวมาไว้ให้คุณแม่
เนี่ย
เพราะว่าคุณแม่มาอยู่นา เพิ่นก็เลยแบ่งข้าวเฮ้อ เพิ่นเว้า
หกกระสอบ
จักกระสอบ หกกระสอบ
ข้าวอะดีนี่ แม่นบ่
ปุ๋ย ปุ๋ยคอก
โอ้ จ้า ปุ๋ยคอก
แม่น
เอามาใส่นาบ่
เพิ่นซื้อกับข้าวเอามาใส่นา แต่อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปใส่
ตะกร้า
ตะกร้า แต่ว่าเฮาพัดสิหยอดเอาเนาะ เฮ็ดนา แต่ว่าเพิ่นก็สิเอาหว่านอยู่ หว่านไว้แซมหั้นนะ แซมหม่องมันขี้หลาย
เสร็จข่อย เสร็จข่อย ข่อยสิเอาไปใส่ผัก
แม่นบ่ แม่น เฮาสิบ่ได้ปลูกแถวนี้บ่ผัก สิบ่ได้ย้ายขึ้นมาปลูกแถวนี้บ่
อ๋อ เถียงนาเฮาสิแล้ว
เจ้าเบิ่งเถียงผีสิงหะ
ฮกแท้
โอ้ มุ้งมิ่งกา
พอมุ้งเนาะ
<laughs> ล้มละนี่ละนะ
สู้ชีวิตขนาดมุ้ง
เฮ็ดบาปมันได้จนว่าได้อันเอาเชือกน่ะผูกไว้
นี่คือหยังนี่
นี่คือ
ศาล อะไรวะ ศาลตา ศาลเพียงตา
ผีตาแหะเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นา ทุกนาก็ต้องมี
นี่เนาะ
จ้า มี แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่ฮิมห้วย แม่กะ
อัญเชิญเพิ่นมันอยู่นี่
เพิ่นย้ายเพิ่นขึ้นมาอยู่นี่ ย้านว่าอยู่พุ้นละ เขาเจ้าจกหั้นนะ
อ๋อ
ก็เลยอันย้ายเพิ่นขึ้นมาอยู่นี่ ก็มาปกปักรักษาอยู่ตรงนี้ อยู่กับลูกหลานตรงนี้เนาะจ้ะ ไปบ่ เฮ็ดเวียกเลยบ่
ไปไส แม่น เจ้าหาจ่ม มันสิค่ำเลยนี่
ข้อยก็เว้ามากนะ คันข้อยได้เครื่องติดแล้วข้อยก็
ขึ้นแล้วก็ไปเลยบ่ ติดเครื่องแล้วก็ไปเลย ขึ้นธรรมาสน์แล้ว บ่ลงได้ที่นี่
แม่น ไปจ้า อันนี้เอาไว้ใส่เธอ
ฮะ
เอาไว้ใส่กระสอบข้าวเธอ
กระสอบข้าว เถียงกัน เถียงน้อยโพดเนาะ เอาออกไปก่อนเนาะ
เอาไว้นู่นบ่
ไว้พุ่นบ่
ก่ายอันนั้นไว้ก่อนบ่ ก่ายไม้ไว้ก่อน ป๊าด
กระสอบละกี่บาทเนี่ย
40 บาทจ้า
40 บาท
อ้าว แม่นไผมาเปิด โอ้ บ่ได้เปิดเนาะ เก็บมุ้ง
ที่จริงก็ตรงนี้มันก็เหมาะอยู่นะ มันมีร่มด้วย
เจ้าสิบ่ได้เปิดอันยูทูบเก็บคือคุณอันบ่ เราพี
พับบ่เป็นบ่
เรา
พับมุ้งบ่เป็น
แม่น เราจนได้เปิดยูทูบซอยแล้ววะ คือเป็นแนวนี้ล่ะบัดนี้
แต่ก่อนก็เฮาอยู่ในนี่ละเบ้อเนาะ
แม่นจ้ะ คันอยู่นี่น่ะ บ่ลำบากคืออยู่นู่นเนาะ อันฝนมานะ ตอนอยู่นู่นพาด อันนอนดึกดื่นก็ได้ <laughs> ลุกขึ้นมาจับมุ้งไว้ มันปลิว ลมแฮงเหลือเกิน อันนี้ก็น่าสิเก็บเนาะ เฮาสิเป็นนอนมุ้ง มุ้งกางเอาแบบสี่เหลี่ยมเนาะ
มันพับจั่งใด
ตั้งแต่กางซื้อมามิเคยพับเลยเด้
แม่นบ่
นั่นน่ะ ทางนั้น ทางนั้นเป็นทางโหเลย เอ็นเลย เอ็นคือนี้หรือเปล่า กระตบเฮากันทีนี้ก่อนบ่
อะไรคือกระตบ
กระตับ กระตับ <laughs> กระตับอีก กระตับอีก
เขาว่าเป็นพับ น่ะ คือ
มันคือเป็นแนวนี้จ้ะ
พับจั่งใดเนาะ <laughs> ไฟเผาถิ่มใช่บ่
แนวนี้บ่ แล้วก็บิดบ่ หรือเปล่า
คือแล้ว คือแล้ว คือแล้ว
คือแล้วเนาะ
เอามา พับมา
พับแบบเลย
พับหมายเลข 8
แบบนี้
นี่ ที่จริงมันต้องสามส่วนเลย
เอ้า
พับอีกครั้งหนึ่งเลย
สามแนวเลย
นี่ไง
โอ้ แต่มีถุงเสื้อหาขาดแล้วได้
โอ้ย มันก็บ่อยู่แล้วเนาะ เรียบร้อย
มัดบ่ เอาเสื้อมัดบ่ มีเป็นตาเลย มีแต่ขี้จิเกะ ขี้กับแกะ โอ้ หกห้าย ปิดหูดังเด้อพี่น้องเด้อ ขี้ฝุ่นได้
ผ้าเฮาเด้ซะ ถิ่มบ่
ผ้าอยู่ไส
ผ้าเทิง
บ่ถิ่มดอก
พับบ่
กับพาดไว้จังซี่ละ พับพาดไว้ เรียบร้อยจ้า สะอาดได้เท่านี้ ก็ยังมีระโยงระย่างแน่
ธรรมดาเนาะ เถียงนาเนาะ
จ้ะ
บ่แม่นรีสอร์ท
จ้า สะอาดแล้วแหละ อยู่ได้ อยู่ได้
อันนั้นคือหยัง
อันนั้นคือพระเด้ กระป๋องพระเด้
แม่นบ่
อยากคือว่ากระป๋องพระ
กระป๋องพระพ่อเฒ่าบ่
ต้องเบิ่งดู นี่มีบ่
บ่แม่นรุ่นแรกบ่
จักแล้ว
บ่เป็นเงิน กับพระ
ข้อยแล้วแล้ว ต่อไปก็เป็นเจ้าเด้
ข้อยเฮ็ดหยัง
เจ้าก็เฮ็ดข้างล่างแหล้ว
รอบนอกบ่
แม่นจ้ะ แล้วก็พร้อมที่สิไปขนผ้าขนแพรอยู่โฮมสเตย์เฮาขึ้นมาใส่ ขึ้นมาไว้พี้
โอเซ
จ้า รอบเถียง พัฒนารอบเถียง
อันนี้เอาไปเฮ็ดปุ๋ยเนาะ
จ้า กวาดลงเหือนาเลย
ไหคำ
ไหปลาแดก
ปลาแดกแม่บ่
จ้า ไม้คาน
บ่แม่นไม้คาน
ไม้หาม
ไม้คานนี่เป็นจังซี่
โอ้ เป็นแบบนั้น
เออ
ไม้หยังซะ ไม้แบก
ไม้ไผ่นี่แหละ
โอ้ ไม้ไผ่
เพิ่นเอามาเฮ็ดไม้หาบนะ หาบจังซี่นะ ไม้ค้อน ไม้ค้อนนี่
เออ เจ้าเว้าอยู่นี่ล่ะ
หาเบิ่งยากเด้ ไม้คาน ดอกแล้ว นี่เอาไปเฮ็ดปุ๋ยใส่นา
อ้าว พักดื่มน้ำก่อน น้ำบริสุทธิ์จากเทือกเขาภูพาน
บ่
คันบ่ตั๋ว มันจะจับให้หรือเปล่ามะม่วงเนี่ย แต่กะดกอยู่เด้นะ แต่กะดกอยู่เด้ กกนะกะดกอยู่ ปีที่แล้วนี่ก็ได้กินหลายอยู่เด้
10 กว่าหมากบ่
อุ๊ย
ปีนี้เยอะนะ
เกิน เกิน ขนาดฝนไม่ได้ตกห้ำเลยเนาะนี่
อันนี้กวาดลงทำปุ๋ยเลยเนาะ
จ้า เอาลงไฮ่นาไม่ต้องเผา พอเถอะเธอ
หึ
พอเถอะ
พอเหรอ
เฮาย่านมันค่ำก่อน ลงไปขนของขึ้นมาก่อนหั้นนะ พวกผ้า พวกไอ้ที่นอนนะ
เอาจังซั่นบ่
แม่น
ได้แล้ว 10 เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเฮามาอยู่มันก็ยังน่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ผ้าใส่อะไรเนี่ย โอ๊ย ไม่ใช่ที่ไว้นะอันนี้นะ
เฮาจะเอาไปหมดเลยบ่
แม่น เอาไปหมดเลย
แสดงว่าบ่ได้นอนแล้ว
บ่ บ่ได้นอนแล้วอยู่นี่ ผ้าผืนเดียวก็เต็มลังแล้ว
ผ้าสมัยโบราณเนาะ
แม่น
หายากเด้อผ้าแบบนี้นะ
ยัดนิ้ว เต็ม <laughs> เอา เจ้ามาแทนไผมื้อนี้
น้องแมนนี่
อ้าว สาวอันนี้แหม มื้อเขาย้ายของผัดบ่มาเด้ เป็นหยังลาวจั่งบ่มา ฮะ คุณแม่น เป็นหยังลาวคือบ่มามื้อนี้ ลาวคือให้เจ้ามา
ลาวย้านได้เฮ็ดเวียกหนักเนาะ
ป๊าด สาวอันนี้
บ่มา ก็เลยให้อ้ายเพิ่นมาแทน
โอ้ บัดยามอันมาเอาหมากไม้หมากเตาะแหม เร็วปานหยัง
แนวกินเนาะ ว่าแต่บอก
แม่น ว่าข้อยใส่ไอ้ส่วนลงมาขนของซอยแหน่โลด บอกเจ้ามาบ่
แม่น
บ่เป็น บ่เป็น สาวแมนนี่นี่ เป็นแต่แต่งโต ยกมาคุณแม่น ใส่หลังคา หลังคาอัน
รถอเนกประสงค์
ถูกต้อง
เอาอีกบ่ ใส่อีกบ่
แล้วค่อยมาเอา ไปก่อน ค่ำแล้ว ป๊าด ดวงตะเวนตกหมดละ ไปจ้ะ ไปพ้อกันอยู่เถียงนา ตก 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 ตก
เกือบตุย โอ้ กว่าจะขึ้นมาได้
ไปเบิ่งที่นอนดู
เอ้า
เจ้าเฮ็ดหยังนะ เจ้าเฮ็ดหยัง
ฮะ
เจ้าสิเฮ็ดหยัง
เครื่อง
นี่ มานี่ มานี่
ฮะ
เร็วๆ เร็วๆ ค่ำแล้ว ข้อยสิบอก
ไปใส่
พูน แจพูนเด้อ
นี่บ่
แม่นจ้ะ เรียงกันไปเลย แม่น เอาลังใหญ่มาซ้อนๆ กันก่อน แม่นจ้ะ แม่น ถูกต้องเลย เอามาขี่เดียว ซ้อนเดียว ซ้อนเดียวไว้
ตรงนี้เราจะอยู่อีก 1 ปี
แล้วก็ตัวนู้นมาเทิร์น
ใช่ไหม
จ้า แม่นจ้า เจ้าเฮ็ดถูก
มันบ่บังลมบ่
ถูกใจข้อย จ้า แม่นแล้ว ถูกต้อง
นี่บ่ เรียบร้อย
เรียบร้อยจ้า
เหลืออีกหนึ่งคันรถ
เฮ็ดเอง ม้างเอง เอาหยังไปบัดนี้ เอา ใส่เจ้าว่ามาเอาเครื่องปรุง
บ่ เอาไปแล้วมันสิบ่มีหม่องไว้เด้ ห้องครัวเราอยู่หม่องนี้ เราต้องทำห้องครัวก่อน
โอ้ ย่านหมากินเครื่องปรุง
แม่น
ปลาแดก
ยกอันนี้ไปก่อน สะเน่นไปก่อน เอาไปวางของ
เบาๆ เนาะ
แม่นว่าเบาบ่
เบาอยู่ เบาอยู่
บ่เบาจักเม็ด
เบาอยู่ที่มันหนัก มันหนักกับไอ้นั่นซื่อ
ๆ ลองเบิ่งเนาะ
จ้า
ยกบ่ได้จั่งมายก ยกได้จั่งยก
ข่อยสิอยู่หน้า เจ้าไปอยู่หลัง ข่อยย่างก่อนนะ ข่อยยกเล่นก่อนเด้อ
แล้วแต่
โอ้ ได้อยู่
ได้บ่
ได้ ได้ แต่ว่าต้องเอาออกจากอันนี้ก่อน
ไปเลย หันไปเลย
เดี๋ยว มันคาอันนี้ มันลำเอียงออกก่อน
นะ ออกตรงๆ ออกตรง
ๆ ตรงๆ บ่ มันก็บ่ได้หนักหนาได๋ บ่ซ้ำกระสอบข้าวแหม
ไป หนักบอกเด้อ หนักวาง
หนักกะปงพัก
โอ้
หรือว่าเข้าหน้า
ฮะ
เข้าข้างหน้า กว้างกว่า
เอาไว้ไส
เฮาเยอะเอาไว้นี่
ฮะ
เฮาเยอะเอาไว้แทนตัวนี้ ตะแนนเฮานะ
มันจะพอดีไหม
พอดี ฉันคิดว่าพอดีนะ หามตัวนี้ยับไปที่ตะวันออกก่อน แล้วก็เอาของเฮาเข้าแทน สวยเป๊ะ
แม่นบ่
แม่น แม่น
วัดเบิ่งก่อนบ่ หรือว่าหามออกเลย
หามออกเลย
เอามื้อนี้เลยบ่
มื้อนี้เลยล่ะ
ลุยซั่น
ไป
นี่คือคำสั่งบ่
แม่น
ออกทางไหน
ข่อยว่า
ไม่ได้เหรอ
ไม่ไหม เสียบสูงลงเซ็งเลงอยู่
ขาจะดูกแม่เฒ่า
เอาออกนู้นก่อนเหรอ
ได้ปะล่ะ
นี่มันค่าอันช่วงนี้ไง
เอาออกก่อนสัก เอาไม้สักหน่อยออกก่อน เออ ตาว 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 เออ นี่จะหมายความว่าตาว อวย อวย เดี๋ยว เดี๋ยว ปุ๊บ ปุ๊บ วาง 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 โอ้ย ส่งขาดนะ เออ เตะส้นสังกะสีได้นี่
นะ ตามีเบิ่งระเบิด
บ่เห็น โอ้ พอดีเลยเนาะ
เดี๋ยว ยับกระทำ
เดี๋ยวเราค่อยเสิร์ฟกลางก็ได้
เออ เอาไม้นั่นแหละมา
โอเค อันนั้นเอาไว้นั่งเล่น
จ้ะ
แม่นบ่ ออกก่อน ออกก่อน มันก่อนนี่ก่อน แล้วจั่งทำ แล้วจั่งแปลงใหม่ อันนี้เหนื่อยแล้ว แมนบอ
แม่นจ้ะ
โอ้ กว่าจะเสร็จ
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนบ่
แมน
ค่ำแล้ว
แมนจ้ะ อ้ายน้องแม่นี่ เมื่อยแล้ว
สลาดเนาะน้องสาวเจ้า
แมน
มื้อยกของหนักนี่ลาวมีมา
พี่น้องเอ๋ย หมดเวลาแล้ว สิลาไหลดอกลาล่อง บ่จะไกลจากหน้า เวลาก็มาไล่ บ่จะไกลดอกพี่น้อง เวลานั้นก็ด่วนมา เอาไว้พ้อๆ กันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้พวกเราสองคนก็ต้องลาไปก่อน สุขสบายดีสู่คู่สู่คนครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ มื้อนี้มีก่อนได้มื้อนี้ คือบ่ล่ะ ไป กลับบ้านครับผม